โรงเรียนสวนสีวิทยาเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษตั้งอยู่เลขที่280ถนนหลังสวนตำบลหลังสวนอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรตามหลักฐานของทางราชการระบุว่าในราวปีพุทธศักราช2442พระครูธรรมวิจิตอุดมปัญญาปรีชามุนีเจ้าอาวาสวัตโนดและเจ้าคณะจังหวัดหลังสวนได้มรณภาพลงในระหว่างการเดินทางกลับ จากนมัสก,การพระธาตุชเวดากองที่กลุ่งย่างกุ้งประเทศพม่าเรื่องจากเรือที่โดยสารมาอับปางลงกลางทะเลอันดามันต่อมาสิทธิ์ของท่านคือเจ้าคุณธรรมรามคณีสุปรีชาสังคปามโมกหรือหนูอชิโตได้เป็นเจ้าอาวาสวัตโนสืบแทนต่อมาและได้นำอัฐิของพระครูธรรมวิจิตอุดมปัญญาปรีชามุนีมาทำบุญอุทิศส,ส่วนกุศล โดยให้สร้างโรงทิมหรือต่อมาเราเรียกกันว่าโรงธรรมหลังจากเสร็จจากการทำบุญอัฐิแล้วเจ้าคุณธรรมโกษาจารย์ซึ่งมาร่วมง,งานทำบุญอัฐินี้ด้วยได้ปรารบว่าหลังสวนนี้ดีสมบูรณ์ทุกอย่างยังขาดแค่โรงเรียนจึงให้มีการจัดตั้งโรงเรียนขึ้นที่โรงธรรมนั้นและได้มีการจัดทำการเปิดสอนเมื่อปีพุทธศักราช2442 โดยอาศัยโรงธรรมของวัตโนดเป็นสถานที่เรียนโดยใช้ชื่อในระยะก่อตั้งว่าโรงเรียนอุดมวิทยากรต่อมาได้ย้ายจากวัตโนดมาตั้งอยู่ในสถานที่ในปัจจุบันและเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนหลังสวนสวนศรีวิทยาภายหลังได้รับการโอนโรงเรียนสตรีหลังสวนมารวมเข้าด้วยกันโดยจัดเป็นโรงเรียนสหศึกษาและเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าโรงเรียนสวนศรีวิทยาปรับเท่าทุกวันนี้ สำหรับการดำเนินงานของโรงเรียนสวนสีวิทยาเกี่ยวกับโรงเรียนวิถีพุทธโรงเรียนสวนสีวิทยามีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธติดไว้บริเวณหน้าโรงเรียนที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนเข้ามาในบริเวณโรงเรียนจะพบกับพระประจำโรงเรียนหลวงปู่นูอชิโตประดิษฐานอยู่บริเวณทางเข้าโรงเรียนมีพระพุทธรูปพระพุทธสิริธรรมทั์อยู่ภายในบริเวณโรงเรียนให้นักเรียนได้กราบไหว้ทุกวัน ในทุกห้องเรียนจะมีสัญ,ญลักษณ์แทน3สถาบันหลักของไทยมีการทำความสะอาดอยู่สม่ำเสมอและมีการเคารพพระพุทธรูปเป็นประจำก่อนจัดก,การเรียนการสอนภายในห้องเรียนและอาคารเรียนโรงเรียนส่วนศีวิทยายังมีพระพุทธศาสนาสุภาษิตวัฒกรรมพระราชดำรัสติดอยู่บริเวณทั่วไปเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาคนา้นคว้าและนำไปเป็นคติเตือนใจให้กับนักเรียน อีกครั้งโรงเรียนสวนสีวิทยามีสภาพแวดล้อมและบรรยากาศภายในโรงเรียนที่มีความสะอาดสงบและร่มรื่นเหมาะกับการจัดการเรียนการสอนมีถังขยะกระจายตามตูดต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักเรียนในการทิ้งขยะให้ลงถัง <c oughs> เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมที่ดีของโรงเรียนไว้และยังมีต้นไม้ร่มไม้ที่เป็นที่พักผ่อนในคาพักเที่ยงของนักเรียน ภายในโรงเรียนสวนสีวิทยายังมีห้องจริยธรรมเป็นห้องปฏิบัติการทางสังคมศึกษาเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาส,สนาและวัฒนธรรมอีกทั้งยังมีกิจกรรมลานบุญลานธรรมภายใต้อาคารมะเดื่อชุมพรที่สามารถจัดทำกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆได้เช่นวันพระวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นต้น